ถ้าเกิดว่าเสียงนกหวีดดังปุ๊บรีบนั่งเลยนะครับใครนั่งไม่ทันคนนั้นตกรอบนะครับโอเคนะครับ
พี่บองมีกติกาเพิ่มใครไม่เต้นคัดออก
ว่า อ่าใครไม่เต้น
อ่าใครไม่เต้นคัดออกเลยนะ
ไม่ได้รางวัลนะไม่ได้เงินนะฮะ ต้องเดินเต้นไปด้วยเออเจ๊เจ๊เจ๊อาจจะถอยหน้าถอยหลังโยกไปโยกมาก็ได้นะอย่าไปต้องห่างจากนี้นิดหนึ่งนะครับต้องห่างจากนี้นิดหนึ่งนะครับเออห่างห่างนิดหนึ่งนะครับ
เออเฮ้เฮ้เฮ้ โอเค อย่าใกล้มากนะคะ
อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับพร้อมนะครับผู้เข้าแข่งขันพร้อมนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเสียงดนตรีมาเลยนะครับ
ขอเสียงดนตรีเลยค่ะ เต้นไปด้วยเดินเดิน
รำไปด้วยนะครับรำไปด้วยนะครับ
เดิน
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รำไปด้วยนะเฮ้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 
อ่าใครไม่ได้นั่ง ใครไม่ได้นั่ง
ใครฮะใครครับ
เอาคนที่เต็มตูดนะ
ใครครับ
นั่งเต็มตูดโนโน
อ่าโน
สองคนนี้ออกเลยลูกอ่า
โนอย่าไปเบียดพี่ครับ
อ่า
อ่า
ทีมงานลุกเลยค่ะ
อ่ะ
ทีมงานเอาเก้าอี้ออกสองตัว
รอบละสองท่านนะตอนนี้นะอ่า
โอเค นะคะวางเก้าอี้ด้วยโอเคค่ะ
ห่างเก้าอี้นิดหนึ่งนะครับเวลารำนะ อ่า
ตอนนี้เหลือผู้เข้าแข่งขัน
เล่นไม่ยากครับเล่นไม่ยาก
ทั้งหมดเก้าคนกับโต๊ะเจ็ดตัวนะ
อ่ะ
โอเคค่ะดนตรีมาค่ะ
อ่ะ เจ๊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  เจ๊เจ๊อ่ะเต้นไปด้วยนะครับเต้นไปด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาเลเก้าอี้ไว้นะครับมือรำฮะขาก้าวไปนะครับ เป็นแบบสวยงามนะครับตอนนี้เหมือนนางสาวไทยครับกำลังเดินแบบอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่พี่พี่ต้องหันหลังเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าพี่จะเป่าตอนไหนอ่าโอเค
โอเค
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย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 
เต้นเต้น โอ้ โอเคคุณพี่คนนั่งทับออกอ่า
น้องผู้ชายนี่เก่งเลยนะ
โอเค นะคะ ออกสองพี่
อ่ะ
สอง
ตอนนี้ เหลืออยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกับห้าตัว อ่าเก้าอี้ห้าตัว
ออกละสองถ้าต้องเหลืออ่ะหนึ่งสองสามพอดีเลยนะฮะ
โอเค
พร้อมนะครับอ่ะคือ ดนตรีมาปึ๊บยึดยึด
หันหลังพี่ป๋องอย่าให้เขาดูตอนพี่เป่าโอเค
เย้เย้เย้
เฮ้ยเฮ้ย
เย้ เย้เย้
เฮ้ยเฮ้ย
เย้เย้
อย่าให้เขามองอย่าให้เขามอง
เย้เย้
เฮ้ยเฮ้ย นั่ง โอเคเอาลูกออกออกก่อน โอเค ตอนนี้นะคะ เหลือผู้เข้าแข่งขันห้าท่าน ทีนี้เราจะมาชิงและสามคนที่จะเข้ารอบ
อ๋อ เสื้อดำตกรอบแล้วฮะ
อ่าสามคนที่จะได้หนึ่งสองสามนะ
สู้เด็กไม่ได้เลยนะ นี่นี่ตัวเต็งนะตัวเต็งของผมนะ
ต่อจากนี้นะคะเหลือสามตัว
เนาะ เนาะเงิน เงินห้าร้อยรอน้องอยู่นะครับรอลูกอยู่นะครับ
ใครได้นั่งสามตัวนี้ได้รางวัลแน่นอนแหละที่หนึ่งสองสามโอเค
รอ รอลูกอยู่นะเอาให้ได้กันแล้วกันนะสู้ผู้ใหญ่เลยนะครับ
เก้าอี้สามตัวนี้มีเงินรางวัลทุกตัวนะเพียงจะเป็นที่หนึ่งหรือสองหรือสามเท่านั้นโอเค
ใช่ครับ
นะคะดนตรีมาเลยค่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
ว่า
แล้วแล้วแล้วหนึ่งสองสามเราจะจับยังไง
ก็นั่งไปก่อนไงคะพี่ แล้วก็ใคร แล้วก็คัดออกทีละเท่านี้จะเหลือสามคนใช่ป่ะอ่า
อ่า
แล้วก็ใครไม่นั่งก็เป็นที่สาม
โอเค
เออโอเค
อ่า
นะ อ่ะ โอเคค่ะ
เยอะ เยอะเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เยอะ เยอะเยอะเยอะ ไม่ต้องมองมาทางนี้เลยนะฮะ
เออ
รำไปเลยนะครับรำไปเลยนะครับ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ย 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 โอ้โห
นี
ออ่กสอง
แหละ
ออกสอง